ได้เป็นเดนได้วันเลย
ไหนต้นเธอจองไว้นี่ด้วยเหรอ
จองหัวหน้าต้นนู้
ของเกษตรเหรอ
ค่ะ
มีพี่ลูก
เม็ดต้น
ตอนนั้นตัดได้ไม่ก็ไม่ได้ตัดแต่ว่าผมไอ้ผู้ว่าตัด
ก็คือนี้ป้ายมีคนจองแต่ละต้นใช่ไหมคะ
อย่างที่ต้นอะไร
ที่ก็เยอะต้นเลยแต่ว่าคนบ้านดำจองเลยเดี๋ยวต้นนั้น
ปกติหน้าผมไม่ถึงไปเรือที่ใจความขึ้นมา แสดงอาจจะสลับไปอ่ะตอนนี้ปีหน้าตอนนี้เป็น
ตอนนี้เป็นอะไรตอนนี้ลงหลวงไหม ลงหลวงเลย
น้องถ่ายรูปเยอะๆแล้วเดี๋ยวพี่ไลน์ไปบอกผู้ว่าแล้ววันที่24เชิญผู้ว่ามาเที่ยวสวน ขอตัดสักลูกนี่ของใครก็ได้ตัดเป็นพิธีนี่เป็นพิธีกรรมนี่
ค่ะ ตอนนี้ลูกจะช่วยว่าเผือนบรรดา
ของโรไว้ปะของพี่มี่
ก็จองหอยโคน
ก็จองคนโลคน
นี่ก็จองเลยเรียนค่ะ
โอเค โอเคแป๊บนึง
นั่นโอ้กิโลก็เสียเจ้าป้อมันอยู่
ไม่โกรธท่านประจำจังหวัดเอาช่วยกิน คนละครึ่งนั่นคนละเม็ด
ทิชชู่ปลาเลย
มันต้องไปจอดีสิ มันแกล้งกัน
ก็อยากเป็นทุกคนนะ โอเคเอา
พี่
ยกต้นนี้แต่ละต้นมีสักกี่ลูกได้คะ
ก็แล้วแต่ เขาสั่งมาค่ะบางคนบอกว่าเอาสัก20 ลูกแต่บางคนบอกว่าเอาสักต้นหนึ่งสัก10 ลูก ก็เลย จัดไปให้ตามที่ เขาต้องการนะคะ
เหมายกต้นนี้แต่ละต้นอย่างต้นที่ยืนอยู่เนี่ยค่ะประมาณเท่าไหร่ได้คะ
สำหรับต้นนี้นะประมาณ 6,000 บาทค่ะ
เราขายปลีกกิโลเท่าไหร่คะ
กิโลละ120 บาทค่ะ
ผลตอบรับปีนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยดีมากเลยค่ะ
ไม่พอ
ความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ
มีคนจองยกต้นหลายต้นไหมคะ
มีคนจองยกต้นประมาณ15 ต้น
แล้วเหลืออีกประมาณ
เหลืออีกประมาณ15 ต้นก็ให้ เขาชองทั่วไปอะค่ะคือคนละลูกสองลูกค่ะ
คนที่เขาจองยกต้นเนี่ยค่ะ เป็นคนจากที่ไหนยังไงบ้างคะ
ทั่วไปค่ะมี ทั้งอำเภอวังเลย รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการของมีที่จองยกต้นก็มีของ สำนักงานปฏิรูปที่ดิน ปศุสัตว์จังหวัดและก็เกษตรอำเภอของอำเภอวังวิเศษ
แต่ละลูกนี่มีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ได้คะ
3-4 กิโลค่ะ
ก็ลูกประมาณ 400-500 บาท
ค่ะ
มองแนวโน้มเป็นไงบ้างคะปีนี้
ก็คิดว่า ได้อยู่นะคะราคานี้ถือว่ามันไม่สูงแต่ว่าก็ มันไม่ถูกอะค่ะถือว่าราคานี้ก็สำหรับเกษตรกรนะคะก็โอเคอยู่ค่ะ
ตอนนี้ยังมีเปิดจองยกต้นอยู่ไหมคะ
หมดแล้วค่ะพอเปิดให้จองปุ๊บก็หมดไปในแค่3-4 ชั่วโมงเองค่ะ
ยังปลดหนี้ถือว่าปลดหนี้ได้ไหมคะ
สำหรับปีนี้มันเป็นปีแรกก็ยังแต่ว่าถ้าปลดหนี้ได้ก็ปีนี้ก็โอเคยังปลดหนี้ได้อยู่ค่ะ
ถ้าผลผลิตรวมกันทั้งสวนปีนี้ได้ประมาณสักเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณสัก150,000 160,000ประมาณนั้นนะคิดว่านะคะ